ครับ อันนี้เป็นวงจร Self Locking นะครับ อันนี้เป็นวงจร power นะครับ ตามรูปแบบที่ได้มานะครับผม อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีแบตเตอรี่สวิตช์ T-Tank Switch นะครับผม แล้วก็เป็น Push Button Switch แบบเบรก แล้วก็เป็น Push Button Switch ธรรมดา แล้วก็เป็น Make Switch สองตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นรีเลย์ แล้วก็จะเป็นในส่วนของวาล์ว solenoid นะครับผม แล้วก็มีกาวหนึ่งตัวนะ อันนี้ก็เข้าสู่สวิตช์ เอส ศูนย์ เลยนะครับ จากสวิตช์ เอส ศูนย์ เข้า เอส หนึ่ง จากสวิตช์ เอส หนึ่ง เข้า เอส สอง จาก เค หนึ่ง อ่ะมาต้องต้องมาเชื่อมกับ เค สอง ด้วยนะครับผมเออจาก เค หนึ่ง ต้องมาเชื่อมกับสวิตช์ เอส สอง ด้วยนะครับผม แล้วก็ส่วนสวิตช์ เค หนึ่ง ก็มาต่อตรงนี้นะครับผม แล้วก็ส่วนของรีเลย์ เค หนึ่ง นะ ก็ต้องไหลมาตรงนี้ครับ ก็ต้องไหลมาที่สายของ เอส สอง ครับ แล้วก็ เค สอง นะ เออ K เค หนึ่ง นะ เป็นรีเลย์ เค หนึ่ง ไหลเข้าสู่กาวนะครับผม แล้วก็เป็น เค หนึ่ง นะ เค หนึ่ง อีกตัวหนึ่งในแถวสามนะครับผม ก็มาต่อในสายเดียวกันนะครับ แล้วก็จะเป็นสวิตช์ เค หนึ่ง นะ เข้าสู่วาล์ว solenoid วาย หนึ่ง แล้วก็ไหลเข้าสู่กาวนะครับผม ก็วงจรจะมีแค่นี้นะครับ มาดูการทำงานกันนะครับผม กดกดสตาร์ทนะครับ กดสวิตช์ เอส ศูนย์ เพื่อเปิดการทำงานนะครับ และกดที่สวิตช์ เอส สอง นะครับ เพื่อให้ลูกสูบไหลออกนะ แล้วก็กดที่สวิตช์ เอส หนึ่ง แค่ครั้งเดียว ลูกสูบก็จะกลับเข้าที่เหมือนเดิมครับ ลองกันอีกครั้งนะครับ สวิตช์ เอส สอง เพื่อให้ลูกสูบไหลออก และกดสวิตช์ เอส หนึ่ง เพื่อให้ลูกสูบไหลกลับเข้าที่โดยการกดแค่หนึ่งครั้ง ขอบคุณมากครับ